ว้าว
เป็นอะไรอยากถ่าย
อ่ะยิ้มยิ้ม
สวยจัง
ป๊าป๊าเป็นอะไรอ่ะชอบถ่าย
อ่ะยิ้มลูกยิ้มอ่ะโน้นสุดตายโน้นแบบนี้พี่ไม่ดีแล้ว เอออาจุก้าเร็ว
ไม่เอาอ่ะแพ้แสงแดด
ไป
ไม่เอาอ่ะ
เร็วเร็วเร็วนี่นี่ดูพี่มีดียืนตรงเลย
ไม่ชอบมอง
โน้นพี่มีดียืนตรงเลย
ยายก็ยายก็จะถ่าย
เอาเอาจ้ะ
เอาถ่ายกับยายถ่ายกับยายเร็วถ่ายกับยาย่
ไม หนูจะอยู่นี้
อ๋อนั่นโทรศัพท์
อ่าอ่ายายอ่ะหันมาหันมาหันมา
ไม่ชอบมอง มองกล้อง
เอาตาเร็ว
มาเร็วเข้ามาแต่ว่า
ทิ้งทิ้งมาเข้ามา
ไม่จะมองกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อน
ไม่อยากของแม่ไม่อยากมองของป๊าป๊า
เอาเอามา
ถ่ายครอบครัวก่อน
หนูไม่อยากมองของป๊าป๊า
อ่า
อืม
ไม่ต้องมองของป๊าป๊าหรอก
อ่าตาหันมา
ไม่อยาก ไม่อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเพิ่มแสงให้หน่อยย้อนย้อนแสงนิดหน่อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อน
มาเร็วมาเร็ว
ถ่ายถ่ายทางนั้นแหละสวย
มามามาสองคนนี้มานี่
เราจะได้เที่ยวด้วยกัน
มาปล้ำจะถ่ายอะไรอยู่มา
เยอะเออถ่ายตรงนี้ก่อน
สองคนนี้มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายถนนข้างล่างนู่นอีก
เฮ้ย
ได้จังอ่ะ
กิ่งกิ่งกิ่งนี้ถ่ายจากนี้ไปนี้สวย
ก็ใช่ก็สวยก็จะถ่ายเราเห็น
ถ่ายเห็นเออเฉียงเฉียงไปนู้น
สวยเออมา
อยู่
อ่า
มามาเสียงเสียงมา
เราเห็นอยู่
เฉียงเฉียง
มาเสียงเสียงเร็ว
มามา มามามา
นู้นถ่ายถ่ายมุมนู้น
อืม
มามุมนี้มานี่มา
จะได้ดูใหญ่โต
อ่า
เออตรงนี้
เอามาคุณกิ่งมาถ่ายให้มา
มาแล้วเด็กๆมา
เออไม่ใช่
มันจะดมเรียกมาสินานๆได้ขึ้นมาที
เอาแม่ไม่ต้องเรียกเด็กๆแล้วเมื่อกี้มันถ่ายแล้วเสร็จแล้ว
ไม่ต้องมันถ่ายแล้ว มันถ่ายแล้ว โอ้แสดงเราจอดรถไปนี่ถ้าวันสำคัญนี้ไม่มีที่จอดรถ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเพิ่มแสงให้หน่อยแสงมัน ย้อนย้อน
ไหนทิ้งเนี่ยโอ้ทิ้งอยู่มาถ่ายที่ถ่ายที่ถ่ายที่ป้าป้ามาเร็ว
มองไม่เห็น
มันต้องดูแสงต้องดูแสง
ถ่ายตรง